บึ้มสนั่นปอยเปต สื่ออินเดียหนุนไทยถล่มราบ หลังหลุดหลักฐานเด็ด ยกระดับปราบเมืองคาสิโนค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์ชายแดนในตอนนี้ก็ต้องยกระดับความรุนแรงขึ้นอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเล่นไม่ซื่อ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนับไม่ถ้วน โดยเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ก็มีหลักฐานออกมาชัดว่าทหารเขมรได้ยึดตึกพลเรือนในปอยเปต แล้วใช้เป็นฐานในการต่อสู้กับทหารไทย ซึ่งก็ไปตรงกับข้อมูลหลักฐานที่สำคัญเป๊ะๆเลยค่ะ ที่หลุดมาจากเทเลแกรมที่มีชื่อว่าปอยเปตนิว ซึ่งในกลุ่มนี้ค่ะเขาเป็นกลุ่มลับที่คนไทยในปอยเปตใช้ในการสื่อสารแจ้งข่าวกัน และแชทดังกล่าวที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือมีคนวงในส่งคำเตือนด่วนถึงสมาชิกค่ะว่าเมื่อคืนมีทหารกัมพูชาเปลี่ยนใส่ชุดพลเรือนและขนอาวุธและโดรนเข้ามาประจำตามอาคารที่กำลังก่อสร้าง และก็มีตึกที่พลเรือนทั่วไปอาศัยอยู่ด้วย พร้อมกับมีการเตือนให้ระวังค่ะว่าตึกเหล่านี้เตรียมที่จะโดนทางการสอยได้เลย ซึ่งการกระทำแบบนี้มันก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าเจตนาต้องการเอาประชาชนมาทำโล่ ล่าสุดกองทัพไทยไม่รอช้า เพจ Army Military Force ได้รายงานยืนยันปฏิบัติการด่วนเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่งได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทำลายเป้าหมายอาคารสองหลัง ซึ่งอยู่ในฝั่งปอยเปต ตรงข้ามกับตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ จนได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ ซึ่งผลจากการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ฝั่งกัมพูชาเงียบสนิทไปเลยค่ะ ไม่มีการตอบโต้กลับมาอีกเลย ในขณะที่กลุ่มเครือข่ายสแกมเมอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในก็แตกรังทันที เดี๋ยวเราไปดูคลิปบางส่วนกันหน่อยค่ะ
รอเลย
ล่าสุดค่ะทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์รถไฟสายมรณะก็ได้ออกมาแฉพิกัดตึกที่กองทัพภาคที่หนึ่งได้ถล่มไป ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่ตึกธรรมดา แต่ว่าเป็นรังสแกมเมอร์และจุดซุ่มของสไนเปอร์ที่คอยลอบกัดไทยเรานี่แหละ แถมภายในก็พบว่ามีระบบ anti-drone ติดตั้งอยู่ด้วย ซึ่งพอหลังจากที่โดนไทยจัดหนักจัดเต็มไปชุดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ สแกมเมอร์วงแตกหนีกระเจิง และไม่มีการสวนกลับมาอีกเลย ซึ่งพิกัดเนี่ยก็อยู่ตามรูป insert นี่เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเอาไป search Google แล้วหาไม่เจอทางแอดมินเพจเขาบอกว่าไม่ต้องงงนะ เพราะว่าภาพดาวเทียมอัปเดตไม่ทันความเร็วของการสร้างตึกพวกนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาและน่าห่วงในตอนนี้ค่ะก็คือว่าฝั่งนั้นเล่นสกปรกเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดพลเรือนเข้ามาปะปนกับชาวบ้าน เพื่อใช้เป็นเกราะบังหน้า แล้วก็แอบโจมตีไทยนี่แหละค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าแม้ว่าจะมีการปะทะกันมาแล้วทางนั้นจะเล่นบทเหยื่อ แต่ว่าเราถือไพ่เหนือกว่าในเวทีโลกอย่างมาก เพราะไม่ได้มีแค่เกาหลีใต้เวียดนามหรือว่าลาวเท่านั้นที่เข้าใจถึงสถานการณ์ แต่ล่าสุดสื่อระดับโลกจากอินเดียอย่าง Economic Times ก็ได้ออกมาตีข่าวหนุนหลังไทยแบบเต็มสูบค่ะ โดยทางสื่ออินเดียเขาวิเคราะห์ลึกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังผิดหวังกับกัมพูชาอย่างแรง ที่ปล่อยให้ประเทศกลายเป็นรังโจร พร้อมกับชี้ค่ะว่าการที่ไทยถล่มคาสิโนที่เป็นฐานปฏิบัติการพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้และถูกต้องแล้วค่ะ โดยมีประเด็นสามข้อด้วยกันค่ะคุณผู้ชมที่ทางสื่อเขาออกมาฟาด ข้อแรกค่ะก็คือโลกเนี่ยเอือมระอาเขมรแล้วค่ะ สื่ออินเดียระบุถึงความผิดหวังของประชาคมโลกที่มีต่อกัมพูชาในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน แต่ว่าซุกซ่อนแก๊งโจร และกลายเป็นข้ออ้างที่ฟังขึ้นและมีความชอบธรรมให้กับประเทศไทยทันที ทำให้ไทยสามารถหลีกเลี่ยงการประณามจากนานาชาติได้ แม้จะต้องใช้ปฏิบัติการทหารข้ามพรมแดนก็ตาม ประเด็นที่สองค่ะเขาบอกว่าการที่ไทยทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโปงอุตสาหกรรมบาปด้วย โดยมีการอ้างอิงข้อมูลจากสหประชาชาติที่แชร์ยับเลยค่ะว่ากัมพูชาใช้คาสิโนและโรงแรมหรูเป็นเกราะบังหน้าให้ศูนย์สแกมเมอร์ที่ล้ำสมัยหลายสิบแห่ง มีคนที่เกี่ยวข้องมากถึง หนึ่งแสน คน และสร้างเม็ดเงินผิดกฎหมายหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่สำคัญก็คือองค์กรนิรโทษกรรมสากลยังชี้ค่ะว่ารัฐบาลกัมพูชามีพฤติกรรมเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิดกับขบวนการเหล่านี้ด้วย และข้อที่สามสื่ออินเดียได้เจาะจงเป้าหมายไปที่คาสิโนโอสมิธของลียงพักมหาเศรษฐีชาวเขมรที่สนิทกับผู้นำนั่นแหละค่ะ ซึ่งนายคนนี้เพิ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรไปในข้อหาสีเทาจนเกือบจะดำ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่นายกของประเทศไทยได้มีการประกาศก้าวเอาไว้ค่ะว่าถ้าคาสิโนไหนซ่อนโจรเราจะมองว่าเป็นเป้าหมายที่ต้องจัดการ ซึ่งนี่ค่ะก็คือคร่าวๆคุณผู้ชมที่ทางสื่อของอินเดียได้มีการรายงานเอาไว้ แต่โดยรวมก็คือเข้าข้างหนุนไทยอย่างชัดเจนบทสรุปก็เท่ากับว่าตอนนี้นะคะไทยได้รับไฟเขียวจากนานาชาติ ให้จัดการกวาดล้างพวกที่ซ่อนตัวในคราบพลเรือน โดยที่ไม่ต้องสนใจเสียงค้านใดๆ เพราะว่าโลกเข้าใจแล้วค่ะว่านี่คือการปราบปรามโจร ไม่ใช่การรังแกเพื่อนบ้าน